สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 30 เดือน 12 ปี 68 นะครับผม สูตรแยกนอยเมื่อวานนี้ก็เข้าทั้ง 3 นอยเลยนะ เข้า 3 ฮานอยก็จะเข้าเป็นฮานอยกาซาด 66974 ผมให้ 6 กับ 7 นะครับ ฟัน 6 69 ตรงๆ แต่ว่าเป็นตัวกัน 74 ไม่มี โอ้โห จะเข้าบนล่างก็ไม่ได้เนาะ แต่ว่าตัวเด่นนี่มาบนล่างเลย หวยฮานอยนะครับ ปกติ 4 7 3 4 2 ผมให้ 6 กับ 7 นะครับ ฟัน 6 ไม่มี 6 เลย มา 7 จ่อเข้าอยู่ใน 6 คู่อยู่ 7 3 3 7 อยู่ใน 6 คู่อยู่นะ 37 นะ มาอยู่ สำหรับ VIP 4 7 4 8 9 7 นะ ผมให้ 7 นะ 7 กับ 6 7 9 9 7 นะ เป็นตัวกันนะเลขวินนะครับ เมื่อวานเลขวินผมให้ 6 ให้ 7 ให้ 9 แล้วก็ให้ 3 นะ ถ้าพี่ๆเอา 7 มาจับคู่กับ 3 ก็จะเข้าเป็นรอบปกตินะ 7 3 3 7 ถ้าเอา 7 มาจับคู่กับ 9 ก็จะเข้าเป็นรอบ VIP นะ 97 นะ เลขวินเมื่อวานนี้มา 2 ฮานอยเลย มาตามลุ้นกันต่อนะครับนะ ก็จะมาเริ่มจากหวยฮานอยกาซาด หวยฮานอยกาซาดนะครับ เด่นวันนี้ก็จะเป็น 4 4 กับ 3 นะครับ ก็จะมี 40 41 49 3 นะครับ 30 31 แล้วก็ 39 ตัวกันนะครับ 46 36 48 38 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 4 ตัวเน้นก็จะมี 40 41 49 แล้วก็ 30 หวยฮานอยแรกนะครับ กาซาดก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้ 3 ฮานอยก็ยังเหมือนเดิมให้เด่นเหมือนกัน หวยฮานอยพิเศษเด่นวันนี้ก็จะเป็น 4 นะ 4 กับ 1 4 กับ 1 นะครับก็จะมี 46 47 48 16 17 แล้วก็ 18 ตัวกันนะครับ 4 5 1 5 4 3 กับ 40 เน้นที่ 4 ละกัน 4 แน่นอนน้อยพิเศษเนี่ยวันที่ 30 4 แน่นอนจ้ะก็จะมี 46 47 48 แล้วก็ 16 ละกัน ฮานอยนะครับ พิเศษ หวยฮานอยที่ 2 พิเศษก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติสำหรับปกติ 1 กับ 4 1 กับ 4 นะครับก็จะมี 17 18 17 18 19 47 48 แล้วก็ 49 ตัวกันนะครับ 10 40 13 กับ 15 นะครับผมตัวฟันนะครับเป็นเลข 1 ตัวเน้นก็จะมีตัวเนี้ยนะครับก็จะมี 17 18 19 แล้วก็ 49 หวยฮานอยนะครับ ปกติก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น VIP ขอให้เข้าอีกแล้วกันสำหรับปกติเนาะ ต่อไปก็สุดท้าย VIP นอยวีนะครับ4กับ1 1กับ4 1กับ4นะครับก็จะมี17 19 12 17 19 12 47 49แล้วก็42ตัวกันนะครับ13 43 18กับ16ตัวฟันนะครับเป็นเลข1ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี17 19 12แล้วก็49นะครับนะสำหรับหวยฮานอยสูตรแยกนอยก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวเลข เอา4ตัวเลขดีไหมทุกคน3ตัวเลขมัน3ตัวเลขหรือว่า4ถ้า4ผมคิดว่าน่าจะเข้าดีกว่านะเอามาจับวินกันเนี่ย จับวินกันก็จะมีเลข1เลข4เลข8 1 4 8แล้วก็เลข0ไหม0 3 3 3ก็ได้1483นะครับพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วเอาตัวเด่นมาจับคู่กับ1483นะหรือเอามาจับวินกันนะ เอาจับวินกันนี่แหละ นี่จับวินกัน จับวินกันนะประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ